คุณคะ เมื่อพูดถึงวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมสำหรับเซียนพระแล้วล่ะก็ก็คงจะต้องนึกถึงกุมารทองบารมีของศิษย์หลวงพ่อเต๋และหลวงปู่เย็น ซึ่งปัจจุบันมินิต้องบอกค่ะว่า เมื่อก้าวเข้ามา โอ้โหคุณผู้ชมคะสมคำล่ำลืออย่างมาก เพราะที่วัดนี้นะคะ มีกุมารให้เลือกเช่าตามจิตศรัทธา มินิจึงไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวัดสามง่ามให้มากยิ่งขึ้นที่รวบรวมความสุดยอดเกี่ยวกับกุมารไว้อย่างหลากหลาย
วัดสามง่ามนี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่สามที่สำคัญ หนึ่ง กุมารทองที่ใหญ่สุดในประเทศ สอง เป็นพิพิธภัณฑ์สะสมของเก่าของทางวัดสามง่าม สาม หลวงปู่แย้มที่มีอายุยืนอายุยืนเป็นร้อยปี หลวงพ่อเต๋เป็นอาจารย์หลวงปู่แย้มท่านดังในด้านเรื่องกุมารทอง ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า ส่วนองค์ใหญ่เนี่ยที่สุดในประเทศก็คืออยากให้ลูกศิษย์มากราบไหว้ กุมารทองมันเป็นความเชื่อส่วนหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ที่ตัวเราด้วย ในด้านธุรกิจคือเขาบูชาไปเพื่อไปต่อยอดคือเหมือนไปเรียกลูกค้าให้มีธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น เหมือนที่หลวงปู่ท่านพูดว่ากุมารทองไม่ต้องเลี้ยงมากองค์เดียวก็พอ มันดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ให้ยึดมั่นศีลห้าในเพศบรรพชิตก็คือว่าให้ยึดรู้จักศีลห้าปฏิบัติศีลห้าให้ได้ ส่วนอย่างอื่นก็มันจะตามมาเอง การบูชาจะให้ดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่บุญวาสนาชาติที่แล้วเราทำมามากน้อยแค่ไหน
และที่สำคัญวันนี้มินิและทีมข่าวก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมสนทนาธรรมกับหลวงปู่แย้ม ซึ่งหลวงปู่ก็ระบุนะคะว่าวัตถุมงคลใช้ได้ดีหรือไม่ได้ดีมันอยู่ที่คนเอาไปใช้ เมื่อคนนั้นประพฤติดีวัตถุมงคลเหล่านั้นก็จะได้ผลเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วแต่บุคคล กมลวรรณ โกวิทวงศาข่าวจริงสปริงนิวรายงาน
ว้าว เหลือเชื่อ